สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับผม นี่ครับข้างหลังผมเนี่ยเป็นศาลหลักเมืองครับ ศาลหลักเมืองนี้อยู่กลางใจอำเภอกันทรลักษ์เลยนะครับผม เนี่ยจะมีตลาดเหมือนถนนคนเดินนะครับ อยู่รอบเราตัวเราเลย ทั้งหมดเลย มีทั้งร้านขายของกับข้าวเสื้อผ้าอาหารเต็มไปหมดเลยครับ เปิด ให้บริการวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ไปครับเชิญชมด้านในครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ของศาลหลักเมืองแห่งอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรา จะไปเที่ยวต่อกันที่ผามออีแดงนะครับ แต่ว่าคืนนี้เราจะหารีสอร์ทนอนอยู่ในตัวเมืองกันทรลักษ์นะครับ แล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ ที่ผามออีแดงนะครับผมอยู่ชายแดนไทยกัมพูชา เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าเป็นยังไงกันนะครับ ที่ผามออีแดง แต่ตอนนี้เราจะเข้าไปชมด้านในของศาลหลักเมืองที่อยู่ของอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ไปกันครับ นี่นะครับด้านในถึงแล้วนะครับ มาถึงเนี่ยเราก็กราบพระแล้วก็กล่าวนโมสามจบนะครับผม หรือทุกท่านนะครับจะเข้ามาเสี่ยงเซียมซีด้านในกันก็ได้นะครับผมนี่ครับ เซียมซีของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า อธิษฐานแล้วเราจะได้เลขอะไรกัน มาลองดูกัน มาแล้ว ได้เลข15นะครับ โอ้โห มาตั้งไกลครับผม ได้เลข15นะครับ นี่ครับตรงนี้เขียนว่าเลข15แต่ว่า ข้างๆกันเขียนเลข11นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเอาไหนกันแน่นะครับ15หรือ11นะครับ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นของเก่านะครับ เดี๋ยวเราไปหยิบใบดูนะครับผม ไม่มีแล้วตัวเลขหมด มีเลข 14 แล้วก็เลข 16 11 กับ 15 ไม่มีนะครับผม หมดพอดีเลย โอเค ไม่เป็นไรจำไว้นะครับว่าผมได้เลข 15 กับ 11 ดูสิว่า สิ้นเดือนนี้จะออกไหมเอ่ย 15 และ 11 นะ วันนี้เรามานอนห้องนะครับผมเป็นห้องโฮมสเตย์นะครับ ชื่อว่าฟ้าใส ก่อนขึ้นผามออีแดงนะครับผมหรือเขาพระวิหารเนี่ย เดี๋ยวเรา
รักษางานของเรา
พรุ่งนี้เช้าเนี่ยประมาณสักตี 5หรือ6 โมงอาจจะตื่นไม่ทันหรอกสายๆหน่อยก็ได้ ก็ประมาณสัก6 โมงแล้วกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นผามออีแดงกันนะครับ ห้องก็บรรยากาศดีครับ ราคา 400 บาทเอง
สะอาดนะ
สะอาดมาก มีห้องน้ำในตัวมีทีวีพร้อม มีเตียงสปริงนุ่มๆ เราถึงแล้วนะครับผม หรือว่าฮอดแล้วภูมิสลอนนะครับ ประตูสู่ผามออีแดงนะครับ ดินแดนแห่งทะเลหมอก3แผ่นดินนะครับ อีกไม่นานนี้ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ผามออีแดงกันนะครับ ผามออีแดงเนี้ย เป็นหน้าผาสูงครับผมสามารถชมวิวประเทศกัมพูชาได้ นะครับ เป็นหน้าผาสูงที่มองเห็นวิว ปราสาท เขาพระวิหารนะครับ แบบงดงามมากๆ ซึ่ง ผามออีแดงเนี้ย มีจุดสังเกตนะครับ มันจะเป็นหน้าผาสูงชันที่สังเกตด้านล่างได้อย่างชัดเจน และมีรูปสลักนูนต่ำนะครับ เป็นรูปสลักโบราณของ ขอมนะครับ อายุไม่ต่ำกว่า 1,500 ปีนะครับผม เป็นลักษณะคนยืน3คนแกะสลักอยู่ริมหน้าผานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกัน
นี่นะคะ เราถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ข้างในจะเป็นลานกางเต็นท์ สามารถกางเต็นท์นอนได้ ดูดิ ไอ้นี่คนชอบโชว์สเต็ป
เท่าไหร่พี่3คน ไล่130 บาท
โอ้โหโคตรเหวี่ยงเลยอะ โคตรสุดยอดเลย
1.5 เมาส์นะครับ
เดี๋ยวเคนึกว่าไฮ
1.5 เมา
นึกว่าไฮโซ
เก็บไว้ยัง ไปจ่ายตังค์ก่อน3 คน130 บาทนะคะ
อย่างน้อย นี่ครับผมก่อนเข้าขึ้นชมผามออีแดงเนี้ยนะครับ
ค่าอะไรบ้าง
เราต้องมาชำระ บริการค่าบริการเข้ากันนะครับผม ซึ่งผู้ใหญ่เนี่ย40 บาทเด็ก20 บาทนะครับกับ ป้อมด้านหน้าได้เลยนะครับติดต่อด้านหน้าก่อนนะครับผม
ถ้าเป็นต่างชาติจะ400 บาท ผู้ใหญ่ 400เด็ก200
อ๋อ โอเคถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับผู้ใหญ่จะ400เด็กจะ200 บาทนะครับ ยังไงฝากติดตามในช่อง Tourthaibaan ของเรานะครับไปครับผมเดี๋ยวเราขึ้นผามออีแดงกัน นี่ครับชำระถูกต้อง ตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับเงินเข้ารัฐบาลแล้วโอเคไปกัน อ๋อสุดทางดำนี่คือเรา
เดินไปได้ครับไปดูได้ครับ
ไป
ไปดูได้เนาะ
โอ้โห
สองฝั่งก็มีเจ้าหน้าที่ตชดมาอยู่
ตอนเด็กๆเขาขับรถทัวร์มานะมาจอดนะแล้วให้คนลงไปเปิดประตูเหล็กเข้าไป
แต่ก่อนขึ้นไปได้
รั้ว มีรั้วลวดหนามอยู่นะครับซึ่งกั้นระหว่างชายแดนเรากับเขานะครับ สุดยอดมากครับ เรามาสุดขอบชายแดนแล้วนะครับระหว่างสองประเทศระหว่างไทยกับกัมพูชา ไม่น่าเชื่อนะครับสมัยหนึ่งเราสามารถ เข้าไปเหยียบของ ในดินแดนของปราสาทเขาพระวิหารได้นะครับ เข้าไปเที่ยวชมได้ด้วย แต่ตอนนี้ วันนี้นะครับตรงกับวันที่ 23 แล้วเนี่ย เดือนมกราคม 2565 นะฮะ เราไม่สามารถข้ามไปได้แล้วนะครับเราจะอยู่ได้แค่ตรงนี้นะครับหรือเขตของเราเนี่ยจะเป็นผามออีแดง จุด หน้าผาสูงชันที่สามารถชม เห็นปราสาทเขาพระวิหารได้เกือบทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมข้างบนกันแต่ว่าตอนนี้ เรามา สุดประเทศ สุดชายแดนสุดตะเข็บ สุดอีกหน่อยก็ลูกปืนแล้วครับ <laughs> แคมป์เป็นบ้านพักนะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่ที่คอยปกป้องประเทศเรานะครับ โอ้ บรรยากาศวันนี้ แสงกำลังพอดีครับไม่ร้อนมาก เวลาตอนนี้9 โมงแล้ว ไม่น่าเชื่อครับ วันหนึ่งเราจะข้ามไปเที่ยวได้นะครับแต่วันนี้ เราไม่มีสิทธิ์ข้ามไปเลยนะครับ ที่นี่ก็เป็นเขาหินนะครับเนี่ยดูนะฮะเป็นเขาหิน น่าจะมีอายุเป็นล้านล้านปีแล้วนะครับ โอ้โห ปะเดี๋ยวเราไปชมผามออีแดงด้านบนหน้าผากันนะครับ
ไปกันต่อ
ไปครับผม
ขุดทองได้เลย
ทำสัญลักษณ์ไหน
ไหนๆก็มาถึงแล้ว
ทำสัญลักษณ์ไงเขียนชื่อพี่ต้าดิปะ เอา
นี่ไงเพียบเลยเนี่ยดูด้านหลังดิ
สายควงนะครับ นี่เด็กสายควง
ไปครับผม
ไปกัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ
นั่นแล้ว
ผามออีแดงนะครับ ข้างหลังเราเนี่ย ตื่นเต้นมาก จะได้เห็นแล้วครับผมทัศนียภาพด้านล่างที่เป็นของประเทศกัมพูชา และเป็นเขาพระวิหาร แต่เราสามารถมองได้นะครับ เราไม่สามารถข้ามไปเหยียบเขาพระวิหารได้นะครับไปรับชมกันด้านหลัง เลย
Let's go.
สวยมากนะครับ สุดยอดบรรยากาศครับผม เราอยู่บนหน้าผาสูงชันครับ ที่เขาเรียกกันว่าผามออีแดง โอ้โห สูงสวยนะครับ ด้านหลังเราเนี่ย เป็นเขตของฝั่งประเทศกัมพูชา โอ้โห สูงชันมากครับนู่นมีลิงมาเข้าฟิลด้วย เห็นไหมมีลิง2ตัวด้วยนะครับ สุดยอดมากครับ เมืองไทยมีอะไรให้เที่ยวเยอะ จังหวัดศรีสะเกษ มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์นะครับผม แย่งอะไร เรียกว่าของกิน
เดี๋ยวถ่ายตอนที่เราเล่นเล่นข้ามมา
สุดกันนะคะ ไปจุดสูงสุดกันนะคะ
ไปเลย เดี๋ยวเราไปจุดสูงไปครับ เราจะขึ้นไปที่จุดสูงสุด เป็นจุดชมวิวสูงสุด เอ๊ะ อะไรมองเราอยู่อะเฮ้ย เจ้าจ๋อน้อย เจ้าจ๋อน้อย มาเที่ยวเขาด้วยเหรอ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องกระโดด
มันเอาเรื่องละ
มันเอาเรื่อง มันเอาเรื่อง
มันเริ่มเอาเรื่อง
โอ้ ทางขึ้นชันครับผม เป็นจุดชมวิวสูงสุด ผามออีแดง ก็ ชันนิดหน่อยฮะ เดินกันมาได้ มาได้เลย ห้ามให้อาหารลิงอยู่ตลอดเส้นทางนะครับ
เดี๋ยวพอคัดก่อน
เห็นไหมครับ ข้างหลังเรามีจุดถ่ายรูปด้วย เพียง 30 บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาถ่ายรูปไว้เก็บเป็นที่ระลึกได้นะครับผม นี่ ช่างภาพอยู่นี่เลย นี่ครับ พี่ตากล้องก็อยู่นี่นะฮะ โอ้โห
ข้างล่างกัมพูชาทั้งหมดนะครับข้างล่าง
ข้างล่างนี้เป็นกัมพูชาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ โอเค ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ ในช่อง Tourthaibaan ของเรา มีอะไรให้ดูอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่นี่ อำเภอกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษกับผามออีแดง ไปกัน ข้างล่างคือกัมพูชาทั้งหมดนะครับ โอ้โห
ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้
ถึงแล้วนะครับ
วถึงแล้ว สุดยอดครับ สุดเขตชายแดนสยาม ของประเทศไทย โซน มีข้างบนอีกโอ้โห เราจะเดินไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะเดินไหวไหม อีก200เมตรไปกัน ข้างบนนี้อีก200เมตรเนี่ย จากที่ผมดูประวัติมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีสถูปคู่นะครับอายุ 1,500 ปีนะครับและภาพแกะสลักนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวอีกประมาณ5นาทีถึง10นาทีเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ เป็นสถูป คู่อายุ 1,500 ปีนะครับของ ยุค ขอมเขมรนะครับผมปะ เขาว่าเห็นมองเห็น เขาพระวิหารจากด้านบนด้วยนะครับ เขาพระวิหารเนี้ยตอนเนี้ย ไทยไม่สามารถเข้าไปเหยียบได้เลย โอ้อากาศดีจังเลยที่นี่ นี่นะครับ ก่อนเข้ามาเนี่ย ถึงสถูปด้านในนะครับแล้วก็สามารถใส่มองกล้องได้นะครับเป็นกล้องของ ทางการเลยนะครับอยู่ตรงธงชาติไทยนี่ครับเราสามารถมาอุดหนุนชาวบ้านนะครับแล้วก็ถือดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปไหว้ด้านบนได้นะครับผมไปกันครับ เป็นไรครับเนี่ย เหนื่อยเหรอ <laughs> เป็นจุดเช็คอิน ที่อีกนิดนึงก็สูงสุดแล้วนะฮะข้างบนเป็นสถูปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไป เที่ยวดูกันแล้วก็มีป้ายให้เราถ่ายรูปนะครับที่เนี่ยจะเป็นภูเขาหินเนี่ยสังเกตดูนะฮะ เป็นภูเขาหินทรายนะฮะ โอ้โหไม่รู้มีอายุมากกว่าเป็นพันๆล้านแล้วนะฮะกับป้ายสัญลักษณ์ผามออีแดง วันนี้แดดจัดนะหน่อยนะครับ แล้วก็มีจุดบริการถ่ายรูปนะครับผมเป็นสวัสดิการทหารนะครับ30 บาทเองข้างหลัง ใครมาใครไป อำเภอกันทรลักษ์แวะเข้ามานะครับผามออีแดงที่จังหวัดศรีสะเกษ ได้เลย เนี่ย มีเจ้าหน้าที่นะครับผม ขายน้ำด้วยมีมาม่าไว้บริการนะครับเผื่อท่านใดไม่ได้ทานข้าวเช้ามานะครับ
เคยหิว
แวะมาเติมกันได้นะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ สถูป2ลูก ที่มีอายุ 1,500 ปีกันนะครับอีกไม่กี่เมตรเราจะถึงกันแล้วไปกันครับผม สังเกตนะครับ จะอยู่ด้านหลังของพระพรหมนะฮะ ครับผม เรามาถึงกันแล้วนะครับกับทางลงที่จะไปชม ภาพสลักนูนต่ำนะครับ เป็นภาพสลักนูนต่ำที่มี3รูปนะครับ1 2 3เนี่ย อายุไม่ต่ำกว่า 1,500 ปีนะครับ ทางลงอยู่ตรงนี้ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปดูชมกันซิว่าเป็นยังไงกันครับ เขาทำทางลงไปให้เราได้เห็นกันแบบ จะๆเลยอ่ะใช่ไหมพี่ต้า
ใช่แล้วครับ
โอ้โห ระวังนะระวังนะ ทางเนี่ยเวลาเดินเนี่ยมันชัน มากก็จับราวไว้ด้วยนะครับ ค่อยๆเดิน อยู่ด้านล่างของผามออีแดงซึ่งอยู่ตรงบริเวณหน้าผาติดกับหน้าผาเลยนะครับมีทางการเนี่ยเขามาสร้างเป็นบันไดลงไว้ให้ ภาพสลักนูนต่ำนะครับที่อยู่ในฝั่งของประเทศไทยสามารถเห็นได้นะครับผม เนี่ยนะฮะเป็นภาพสลักบุคคลที่ท่านั่ง3คนบนหินทรายผามออีแดงนะครับลองมาดูกัน เห็นไหมครับเป็นภาพสลักนูนต่ำนะครับที่อยู่ตรงริมหน้าผาด้านล่างของผามออีแดงนะครับโห สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่17นะครับ ส่วนกลุ่มที่2เป็นรูปบุคคลประทับบนนาคนะครับสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นท้าวเวสทรงนาคนะครับหรือพระนารายณ์ทรงนาคนี่ ส่วนภาพ2ตัวที่ยังแกะไม่เสร็จเนี่ยอาจเป็นพาหนะของเทพอวตารนะครับภาพสลักนูนต่ำได้รับประกาศเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand เลยนะครับของประเทศไทย เป็นหนึ่งใน Unseen in Thailand ของประเทศไทยนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ เหนื่อยมากนะครับหลังจากไปชมภาพแกะสลักนูนต่ำนะครับ ข้างหลังเนี่ย สุดแล้ว มีธงของประเทศไทยนะครับ นี่ครับผมธงประเทศไทย
พระเวทวิหาร
โอ้ตรงไหนครับลูกชายกำลัง ส่องกล้องทหารนะครับเพื่อไปดู เขาพระวิหารอย่าลืมนะครับคนไทยปัจจุบันตอนนี้ ได้แค่ส่องกล้องไปดูเท่านั้นยังไม่สามารถสัมผัสและจับได้นะครับผมซึ่ง ตอนนี้ทางประเทศกัมพูชาเนี่ย เขาดูแลทั้งหมดเลยของปราสาทเขาพระวิหารและมีทางขึ้นส่วนตัวของเขาเองด้วยนะครับ แต่ถ้าผมย้ำนะครับแต่ถ้า วันข้างหน้านี้ถ้าประเทศเปิดหมดแล้วนะครับทั้งโลก ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวเขาพระวิหารโดยข้ามทาง ประเทศกัมพูชาเข้าทางประเทศกัมพูชาเลย เดี๋ยวเราจะขับรถไปเที่ยวกันนะครับ ไปดูซิว่าความยิ่งใหญ่ของเขาพระวิหารนั้นน่ะ มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ที่เขาว่าดินแดนของ มนต์ขลัง นะครับ นี่กล้องส่องฟรีไม่เสียเงินนะครับ ค่าดูแม้แต่บาทเดียว มาดูมาเห็นกันได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ สุดยอดสวยไหม
ยอดต้องดูเอาเอง
สุดยอดสวยไหม มาเที่ยวกันเยอะนะครับ จุดสูงสุดแล้วของผามออีแดง นี่ข้างๆผมเนี่ยเป็นเหมือนป้อมทหารนะครับ เอาไว้ดูพิทักษ์ชายแดนไทยเรานะครับผม มาเที่ยวกันเยอะนะครับ สถานที่นี้อยู่ในเขตของอำเภอกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ
ไม่มันเป็นกล้องส่องไว้ยิง RPG อ่ะ
มองเห็นไหม
เห็น
แบบระยะ แม่งโคตรเก่า แต่โคตรไกล
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นหมดเลย
ยอดนั้นจะเป็นเขาพระวิหาร
มองไกลๆหน่อยนะลูกเนาะ
คู่ก็มีทางเดินออกนู่น ไปถึงพระลานหินนู่นนะครับ
อ๋อ
ครับแต่ก่อนทางของเรามันจะขึ้นทางหลังคาเขียวๆที่มีต้นมะพร้าวเนี่ย
อ๋อ
เดินขึ้นไปถึงธงยูเอ็น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไปดูได้อยู่ครับเดี๋ยวนี้ แต่ว่าข้ามไปไม่ได้ไปดูได้
ตั้งแต่เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2505 ศาลโลกณกรุงแฮกเนี่ยมีคำสั่งพิพากษาให้ปราสาท พระวิหารตกเป็นของประเทศกัมพูชาเมื่อ 15 มิถุนายน 2505 นะครับ และเมื่อ 12 ธันวาคม 2559 นะครับ ประสบนิกรชาวไทยได้ร่วมกันสร้าง เสาธงชาติที่ทำจากวัสดุสแตนเลสแทน
นี่ไงเสานี้เสาข้างหลังคุณอะ
ต้นเดิมที่ชำรุดทรุดโทรมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และมีการแกะสลัก พระราชกรณียกิจไว้ที่เสาธงชาติด้วย นู่นเห็นไหมเห็นไหมด้านบนเลย โอ้โห สูงครับ ขอบคุณมากครับที่มาถึงแล้วครับที่นี่ ศักดิ์สิทธิ์มาก แปะทองเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมว่าเราได้มาถึงแล้วที่ผามออีแดงนะครับ นี่ครับผม ขึ้นมาแล้วก็แปะทองให้ครบ สาธุสาธุ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนที่ชมท่อง Tourthaibaan ของเรานะครับ ได้บุญกุศลนี้กลับไป แก่ทุกคนที่ติดตามรับชม ยังไง ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกับช่อง Tourthaibaan ของเราด้วยนะครับ นี่ครับผมข้างหน้าเราเป็นสถูปคู่นะครับ กว่าจะเดินมาถึงตรงนี้ด้วยระยะทาง นิดหน่อย นะครับ จากจุดสูงสุดของผามออีแดง เราเดินต่อมาอีกนิดจะได้เจอสถูปนะครับ นี่ครับผม สถูปนี้อายุนานมากแล้วนะครับ มีป้ายบรรยายให้เราดูด้วยนะครับผม ส่วนอันนี้ของจริง ของจริงเลย สถูปคู่ครับ มาถึงกันแล้วนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้ช่อง Tourthaibaan ด้วยนะครับ